สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ บรรยากาศติดฝนอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟสุรินทร์นะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ ตอนแรกผมว่าจะนั่งรถไปที่ศรีขอรภูมินะครับ จะไปซื้อกะละแมเจ้าที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยครับกะละแม ห้าปราสาทนะครับ อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลย แต่ว่าแค่ตรงนี้ก็จะข้ามไปไม่ได้แล้วครับฝนตกอย่างหนัก จะจะไปที่สุรินทร์นี่ก็ยังไม่ได้สถานีรถไฟสุรินทร์ตรงนี้นะครับ เนี่ย ยังไปไม่ได้เลยครับ ตรงนี้เป็น วงเวียนช้างเนี่ย ก่อนเดินทางบางทีมันก็ต้องเผื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นหน้าฝนครับ ช่วงเข้าพรรษาพอดี ครับใครเดินทางเดือนมิถุนากรกฎาคม นะครับ ก็ นี่ครับอย่างนี้ครับฝนตกหนัก แล้วจริงๆรู้สึกเนี่ยตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่เป็นต้นมาเนี่ย เอ่อ จริงๆก่อนหน้าก่อนน้ำท่วมใหญ่ด้วย ผมรู้สึกว่าฝนมัน มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนในช่วงเป็นช่วงที่น้ำมันเยอะครับ ฝนมันเยอะ เป็นช่วงรอบที่ฝนมันตกลงมา แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆครับ ดูน้ำเนี่ยครับ นี่ถ้าเป็นกรุงเทพก็คงรถติดกัน นี่มัน ท่อเธออะไรเอาไม่ไหวแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ดูตกมาอย่าง ไม่มีทีท่าจะหยุดนะครับ รถคันนู้นที่เขาจอดมันก็กำลังจะจอดแต่ว่า มันตกมากจนออกไม่ได้ สุดยอดครับฝน แรงจริงๆ มันเป็นแบบมีน้ำเยอะครับฝนตกน้ำเยอะ ไม่ได้แรงลมนะครับแรงน้ำ ดูท่าจะมาไม่ขาดสายครับ ก็ตรงนี้หน้าสถานีรถไฟสุรินทร์ครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับจากที่สุรินทร์ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I ครับก็เก็บบรรยากาศเรื่องราวการเดินทาง ผ่านไปไหนพบเห็นอะไร เอามาฝากกันครับผม